สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามากินข้าวเด้อจ้าเด้อได้ปิ้งปลาแม่ไข่พี่น้อง ปลาขาวบ้านเฮาแหม่ ปิ้งเบิดเลยเด้พี่น้อง <laughs> นี่ไข่มัน ไข่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เบิ่งไข่นะจ๊ะเนาะตำบักหุ่งปิ้งปลาแม่ไข่พี่น้องฝนตกรินสองมื้อแล้วพี่น้องพุ่นน่ะไข่ล้วนๆได้นี่จ้ะปลามูลเฮานี่ นี่โตไข่ๆเบิ่ง หักไป อืม เห็นไหมไข่ <laughs> น้อยๆกับไข่พี่น้องจ้าโอ้ยเนาะ มามามากินนำกันจ้ะ มีส้มตำของเฮาแล้วก็ หน่อไม้ต้มพี่น้อง แล้วก็กระถิน อันนี้ดอกไม้ซื่อๆดอก <laughs> ตั้งไว้นี่ <laughs> บัง เอาไว้นี่จ้ะ <laughs> โอ้ยเนาะ กะบัก ม่วงใหญ่ของเฮาพี่น้องจ้ะ มะม่วง ลูกละเป็นโลพี่น้อง สองสามสายพันธุ์ผักบุ้งยอดงามๆของเฮาไปเก็บมา ฝนตกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าฝนตกรินสองมื้อละพี่น้องไปไสก็บ่ได้หรอก พอดีละ ฝนเศร้าตกเช้านี้ก็สิไปจอบเบิ่งหน่อไม้อีกอยู่จ้ะพี่น้องมามากินข้าวนำกันสักก่อนเติมพลังก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ่ต้องเห็นหน้าหรอกเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยถ่ายก็ถ่ายยากเนาะ หน้าก็บ่อยากให้เห็นกันเถอะกับข้าวเหนียวคือเก่านี่ล่ะพี่น้องจ้า ได้ยินบ่เนาะบ้านนี้ฝนคือตกแท้เนาะบ่ได้ยินกะ ซ้ำว่าเบิ่งละครไว้เนาะพี่น้องเนาะมามา พี่นะปิ้งปลาเกลือบเกลือพี่น้อง ใส่เกลือ ไข่เต็มท้อง หามาใหม่ๆ อืมแซ่บ เอา มาเด้อมาเด้อหมู่เจ้า อืม ยังวันก็หลายฝนก็ตก ปลา ปิ้งสดๆแซ่บพี่น้อง ปิ้งบัดเก็ตเลยเด้ นี่โอ้ยเฮีย อ่างหลายอือ นี่คือเก่า อืมบรรยากาศ น้ำเต็มโอ่งพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ นี่ปิ้งแบบนี้กินกับบักตำบักถั่วก็แซ่บนะจ๊ะพี่น้อง กายแล้วบัดก็น่าแซ่บๆน้อยๆนี่ก็ไข่เด้อ อืม อืมโอเค น้อยๆก็ไข่มา ปลาไข่หนานี่ ยำบัดกระดูกแล้วเห็นเนาะ ที่เห็นสมัยอืมดำหน้าเนาะ ปิ้งปลาเข็ง ตำบักถั่ว ขึ้นจากดำไฮ่ดำนาเนาะจ้ะพี่น้องดังไฟอยู่ใต้อิหยังเถียงนาเนาะไล่หิน นาดำนาหินหลายเด้ อืม อืม เก็บบักถั่วอยู่โพนมาตำเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีแล้วมื้อนี้ฝนตกรินเบิดมื้อ มื้อวานนี่ กับมื้อนี้ ทุกมื้อก็ตกเป็นเวลา กลางคืน สองมื้อนี้รินแบบคัก มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มากินนำกัน อืม ผักบุ้ง งามไง อืม อืมฝนตกเขาซ่องแมงวันเด้อพี่น้อง ปิ้งให้แม่ ฮ้อนๆ แล้วก็ไปจ้ำกินกับน้ำปลา <laughs> มันแซ่บ ผู้เฒ่าเนาะ จ้ำกับน้ำปลา นวด ฟังเสียงฝนไปนำเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาหน่อยๆมันสิก้างก็มีหลายอยู่แต่ว่า เขาเป็นก้างอ่อน ยำกินได้พี่น้อง อืมฝน หน่อไม้ได้สิขึ้นในปากอ่ะ พอดีอ่ะ ตกอีกสองสามมื้อมันจะเอ้าอิหยังแบบแบบฝาดบ่ ส่องเบิ่งหน่อไม้ อืม แซ่บ ผู้ใดเคยกินสิฮู้ว่ามันแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง ปิ้งปลาขาวโรยเกลือบ้านเฮา กินกับตำบักถั่ว ปิ้งออกมาจากเตาร้อนๆ กินกับน้ำปลาก็แซ่บ อืม พี่ปลา ปลาขึ้นมา อืม หลายคัก สั่งเข้ามาให้ อยู่เฮือน มันฮ้อน สั่งแมงวัน อืม ไปไสบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย นอนห่มๆเท่านั้นล่ะ อืม มาไข่ จักหน่อยกับปลาโอ้ยบ่ได้ลงต้นร่อนดีไว้ปานนี้เนาะ ดำหน้าแล้วเขาเป็นอันนั้นพุ่นเนาะเป็นกอเนาะ ปลาจังสิลงต้นร่อนดี ไข่นะจ๊ะ <laughs> ได้บรรยากาศบ่พี่น้อง <laughs> หมูหันจะนอนห่มๆล่ะ หนาวๆแล้ว ผักบุ้งนี่เกิดเองธรรมชาติพี่น้อง ถูกฝนแล้วเขาก็ยืดน้ำ เก็บเอาข้างบ้านนี่ สะอาด กินผักตามธรรมชาติของเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นาย กระทงกระถิน ได้มาเด้อ ไปสิมายามสาวหนิง สิพาเขาเกาะอันนี้เขา หาหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้บ้านสาวหนิง น้ำหลายหลาย เกาะมือบาดเด้อ <laughs> ได้แผลมาสนั่นสะเนือง ฝนเศร้าพุ่นน่ะสิไปซองมาอีกอยู่ เขาก็กำลังขึ้นงามพี่น้อง ตาก็ กำลังขึ้น บรรยากาศกำลังดีนะนี่ อืม ตัวนี้หน่อยนี่ก็ใครนี่พี่น้องเต็มท้องเลยเบิ่งมึงเตี้ย <laughs> กวนห่วยห่วย ไข่ หน่อยๆก็ไข่เนาะ น่ะยอดผักบุ้ง อวบๆ ตั้งแต่กลางวันนี่ล่ะ กองเขาเครื่องไว้ <laughs> อืม อิ่ม ตัวนี้น้อยกับไข่พี่น้องเอ้ย จังได หวานหอมมัน ปลาสดๆ หน่อไม้กะ หยอดอ่อนๆ ครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง เจ้าหนิงสิไปเล่มต่อหลังเวทีเนาะจ้ะเนาะหมกม่วง ฝนกระตกเด้อพี่น้อง คุณพ่อห่มนั่งหมูหัน <laughs> เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกการติดตามดูแลรักษาสุขภาพเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย